กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงกะเดินทางมาหาคุณแม่ท่อนพอเลือดอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จะมาบ่แม่นอยู่หน้าศาลเด้ครับท่านผู้ชม
สี่แยกเลย
สี่แยกคุณแม่เราโอ้ยที่เราหลายครับท่านผู้ชมบ่แม่นอยู่ใกล้ๆปริมณฑลกันทรลักษ์นี่แม่นของคุณแม่ท่อนกับพ่อเลือดเบิดไปหม่องใดก็มีหม่องก็มีที่เบิดกูหม่องกูบอนครับ เพิ่นมีหลายหม่องหลายบอนตัวที่เพิ่นก็เลยติดตามมาเป็นสี่แยกครับผม เสียงรถก็อาจจะเสียงดังแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่ากา FC หลายๆท่านก็บอกให้พ่อเที่ยงมาหาคุณแม่ท่อนแน่ว่าสันเพราะว่าแม่ท่อนเราฝันย่ำใดนี่ตัวเลขนี่ 99.9% ผมได้ครับท่านผู้ชม
เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่าฝันแม่น
แมน
แม่น แม่นเติบเลย
สามใบ
เลขหน้าสามใบ
แม่น
โอ้
เลขหน้า3ใบบ่ได้หลายได้อครับท่านผู้ชม
บ่ได้หลาย
นี่ขนาดบ่หลายนะ
เลขหน้า 3ใบแต่เวลาคุณแม่เราได้เท่า20กว่าใบเห็นว่าที่งวดออก83เนี่ยเราได้เป็น
<laughs>
ได้เลขหน้าสามใบอันที่มันออกอัน
20 ใบเนาะ ครับผม
หนูขออนุญาตถามได้บ่คะคุณแม่
สวัสดีก่อนเนี่ยว่าได้สวัสดีแม่อยู่เนาะ
เอาสวัสดีละได้
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ท่อน
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เอา
ค่ะคุณแม่
ติดไว้เนี่ย
อันเลขสามใบที่ว่าคุณแม่ได้มานะคะ คุณแม่ได้มาแต่ไสคะที่ว่าถูกสามตัว
อัน พอดีไปงานศพ น้องเขยอยู่ไอ้ในเมือง
เอา
บัดนี้แต่ว่าเลขฝาโลงเพิ่นมันได้803ก็เลยหาเลขไอ้803มันบ่มีมันก็มีตั้งแต่ท้ายมัน208บัดทีนี้เลขหน้ามันนั่นมันได้อิหยังเกาะ ที่มันออกอิหยังอะลง876บ่แม่น เลขหน้า786
786
786ตัวเลขหน้า
อ๋อ
บังเอิญมันก็ได้นะ
ไปได้บังเอิญ
ได้ไปบังเอิญ
โดยเขาจะเอาเลขท้ายแต่ว่าไม่ได้เลขหน้า
มันไปได้เลขหน้า
<laughs> นี่แหละครับคนมีโชคมีดวง
มีโชคมีดวง
คือเบิ่งเอาโลดครับว่าได้หลายดอกแค่3 ใบก็เนาะหมื่นกว่าบาท
ได้สามใบ
<laughs> นะคะ
ถ้าบ่แบ่งให้ยายก็ได้ห้าใบล่ะพอดียายเราขอ
นั่น
โอ้
แบ่งชุดห้าใบ
ได้อยู่ครับ
ต่อแม่นี่ดีครับ
ก็เลยแบ่งให้ยายสองใบ เลขตัวเดียวชุดเดียวกัน
แม่ท่อนหรือพอเลือดนี่เวลาซื้อลอตเตอรี่นี่ซื้อหลายแล้วก็แบ่งให้คนแล้วที่เหลือใบเดียวเราก็เอาเราจะแบ่งให้คนอื่นเบิด
ก็เลยยายก็ได้โชคนำอีกเลขหน้าคือกัน
เอา ครับ งวดนี้ฝันว่าจังไหนเนี่ยแม่งวดนี้
งวดนี้บ่
ครับ
มีฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ ฝันว่า
เอาขอไก่ที่จะ
รถส้นคนตายจักว่าในกลางถนนแหละจักว่าอยู่จุดใดแต่ว่าคนนั้นตายนอนตาย มอเตอร์ไซค์เขาก็แต่ว่าเสียดายว่าเบิ่งเลขมันบ่เห็นเลขในถ่ายมอเตอร์ไซค์ ส้นคนนั้นตายในกลางถนนบัดนี้ คนนั้นขับมอเตอร์ไซค์จักว่ารถหยังส้น
อืม
แต่ว่าบัดนี้ผู้ไปเบิ่งศพนั่นไปเขียน ศพที่คนนอนตายอากลากเลยผู้ชาย เลือดเต็ม
อ๋อ
นี่ล่ะโอ้ยมันคือคักแต่ว่าคนโอ้ย จะได้คือคักแต่นอตายตายนอนตายอากลากเลยแนมเห็นคักแห้ง บัดนี้เขาก็ว่าอันมันขี่มอเตอร์ไซค์ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแต่ว่ามอเตอร์ไซค์นี่เห็นคนไปจูงอยู่แต่ว่าบ่เห็นท้าย
แต่บ่ได้เบิ่งทะเบียน
บ่ได้เบิ่งทะเบียนเบิ่งอยู่แต่ว่ามันบ่เห็นทะเบียนรถเสียดายแห้งยังว่าโอ้จะได้คือบ่เห็นทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนาะบ่า
โอ้ โอ้ย คันมีตัวเลขคัน
แต่ว่า มอเตอร์ไซค์นั่นรุ่นเก่ามันสิออกเป็นสี
อ๋อ
ไอ้ คล้ายๆสีอันนี้นะนี่สีนี่สีนี่ล่ะนี่สีนี่เลยสีเขียวอ่อนเลย
อ๋อสีเขียวอ่อน ครับ
แต่ว่าเป็นทรงเก่ารถรุ่นเก่า
อืม
รุ่นมันสิรุ่น80นี่แหละมั้ง
180
แม่นรุ่น80สมัยนั้นนะ
ถ้าแม่ฝันแนวนี้ใครไม่มีตัวเลขแล้วแสดงว่าเลขเข้าได้เลขตายเลขอยู่
รถนั่น แม่น
เลขแนวนี้เอาอีดีเพราะว่าฝันว่าเห็นคนตายนี่เลขนี่แน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ
เลขอยู่เลข ตัวใดล่ะ
กะบ่ฮู้จักคันแม่มีเรามีตัวเลขต้องถามเรา
แต่ว่ามักนั่น ซื้อใบนั่นมื้อเช้านี้เขาเอามาให้นั่นมี03กับ39
โอ้03กับ39
แม่น ซื้อไว้นั่นลอตเตอรี่
03 39 0ก็คือตายนะแม่เนาะ
3993
แม่น03กับ39
อ๋อเป็นตัวเลขที่คุณแม่ท่อนเพิ่นชื่นชอบครับท่านผู้ชมเนาะ
ที่ซื้อ
เป็นตัวเลขของแม่ท่อนชื่นชอบโดยเพิ่นฝันเกี่ยวกับที่ว่าคนขี่รถ
นั่นน่ะ
ส้นกันตายอยู่สี่แยกแหละครับผม คันมีตัวเลขก็แสดงว่าเลขอยู่
แม่น แม่นสี่แยกนี่บ่คะแม่
มันอยู่กลางถนนจักว่ามันจักจะว่าอยู่หม่องใดนี่ล่ะแต่ว่า
โอ้บ่รู้ว่าอยู่แยกใด
แม่นแต่ว่ามันอยู่ในกลางถนนเลยคนน่ะนอนตายผู้ชายเป็นผู้ชาย
โอ้ค่ะ
ผู้ชายที่นอนตายที่ถูกรถชนนั่น
โอ
เป็นผู้ชายเลือดนั่น
้
แดงขับถีบเลยยังว่าโอ้ยตายเลยว่า
แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะแม่
แม่น
เอาบ่มักบอกกับพ่อเราสั่นตัวเลขกับพ่อเรา
นะ
ตัวเลขที่พ่อเราว่านี่หั่นบ่มักบ่
<laughs> เลขอัน เราบอกอัน519
519เพิ่นว่ามันสิเป็นตัวเก่าพอเลือดว่าแต่มันเพียงมันสิสลับกันเนาะแม่เนาะ
เพิ่นว่าแต่ว่า สลับกัน แต่ว่าเราว่า195นั่นละ159นั่นละแต่ว่ากลับกันเป็น519เราว่า519
อ๋อ มันสิกลับเป็น519จังซี่เนาะ
แม่น519
519หรือ591นี่นะครับท่านผู้ชมโดยพอเลือดเพิ่นจะมักเป็นเลขชุดนี้
เรามักเลขชุดนี้
เพิ่นว่าเลขมันจะเป็นเลขตัวเก่าบ่หนีไกลดอกเพิ่นว่าพ่อเราว่า
แต่ว่ามันคนตายนี่นะมันก็สิเลขคือสิแม่นอยู่หรือว่าจั่งใดแต่ว่ามันมีศูนย์อยู่บ่
ศูนย์ก็บ่เห็นโดนนะแม่เนาะโอ้ว่าหนึ่งหันเด้ 6068เด้
แม่นศูนย์บ่เห็นโดน แม่นงาน 068
068มางวดวันที่ 30 ธันวาคม
อาจจะร้อยมาออกนี่ก็ได้
เนาะ
เพราะมอเตอร์ไซค์รุ่นมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่านำเนาะ
เออนะคะ
อ๋อแม่นรุ่นเก่าเลขตัวเก่ากลับมาจังซี่บ่
อืม อ่า แม่นมอไซค์กับมอไซค์รุ่นเก่าอีก
โอ้แสดงว่าแม่เอา9303ไปหลายใบแล้วที่สนี่
หลายใบอยู่
โอ้ครับ
หลายใบแล้วนะคะ
แต่ว่าหลายใบนี่หลายเจ้าพร้อมได้ครับท่านสิได้หลายใบนี่
<chuckles> หลายใบหลายเจ้า
ก็ลองนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับเลขของคุณแม่นะคะก็คือ 0339นะคะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าของ
0330 9339
อืม
มีเท่านี้แต่ว่าของพอเลือดนั่นก็คือ591
อืม
591ก็บ่
ของ
แม่น
แน่อิหยังก็เกิดขึ้นได้นะคะเนาะ
เรา 591
เลขตัวเก่าก็วนสลับกันสลับหน้าลับหลังมาออกนะคะ
<chuckles>
ดังอยู่เด้อ91นี่เด้อนักเทื่อมันบ่มา3ตัวมันอาจจะมา2ตัวของพ่อเราก็ได้เด้
อา
เนาะแม่เนาะ
อา
แต่ว่าบ่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่คือเก่าเนาะ
บ่ฝันเกี่ยว
แต่ก่อนนี่ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ออกว่าสั่น8338ก็มีหยังก็อีกตัวนึงคือแม่น่ะ
มัน ยังว่านี่ 1 นั่น138
ออกแล้วออกอีก
โอ้นี่บ่นี่บ้านเลขที่นี่บ่
แม่น นี่ นี่ล่ะหลังนี่ล่ะ
โอ้ย
ที่ว่า138
ออกดีคัก
<chuckles>
<laughs> ออกดีคัก 8338
เออ
อ๋อ
นี่
นี่แหละ
138หมู่ 6นะคะ
แม่น เออ 1
บ้านเลขที่ที่ว่าคุณแม่เพิ่นฝันถึงดู๋ๆนะคะ
เออ
ถูก
ฝันถึงดู๋ๆแล้วก็ถูกนำ
ถูก
นะคะ
จังว่ามันคืองวดนี้มันคือบ่ทันฝัน
เหมือนในฝันเลยเนาะแม่เนาะก็ถือว่าฝันดีอยู่ได้นี่
หรือว่าจั่งทันได้ฝันบ่หรือว่าจั่งใด เออแต่มีแต่ฝันนี่ล่ะเมื่อคืนนี่ล่ะซุเทื่อก็จำบ่ได้มีเมื่อคืนนี่ล่ะฝัน คนนอนตายนี่ล่ะ
เอาพ่อเอาบอกสู่ฟังเนี่ย591นี่เอามาแต่ใส่
93
โอ้ยเลขมันออกแล้วจังมาฝัน
<chuckles> พ่อใหญ่เลขออกแล้วยังมาฝัน
ว่าหามันเป็นต่อวีเคจังได๋หามันกลับคือพ่อว่าหาบ่แม่นพอมันออก159พ่อมาฝันว่าเป็น591มันก็
เลขอันมันออก159แล้วมาฝัน ฝันว่า ซื้อเลขซองเขา
โอ้ซื้อโลเอกซ่อง
แม่นเขาเอาเลขซองมาให้เพิ่นว่านะประมาณนั้นนะว่า เขาว่าเขาเอา500ค่าเลขซองอะ
ครับ
บัดนี้แบ่งกันสองคนคนละ250
มันสิบ่มา250อยู่บ่
ลอตเตอรี่ บัดนี้ซื้อลอตเตอรี่ให้ยายซื้อลอตเตอรี่แล้ว บัดนี้เลขท้ายลอตเตอรี่นั่น มัน159ว่ะ
159
แม่น
แต่พ่อก็เลยว่ามันออกแล้ว159ได้หมุนเป็นมักเป็น519 15191 20บ่
พุ่นน่ะ 804ก็มี55ก็มีในเลขหลายโพดลอตเตอรี่ก็ได้
แล้วมันเลขออกแล้วจังมาฝันเนาะ
803 39
แม่นี่มันอาจจะเป็นต่อวีกมันอาจจะกลับกันเนาะพ่อเนาะ
อืม
วันนี้ได้ล่ะ
เลขมันออกแล้วจังมาฝัน
1991ก็อาจจะคือได้ล่ะเพราะงวดนี้มันออก92เลขคู่มือมันหนีบ่ไกลเด้ เปลี่ยนตัวหนึ่งแต้มหนึ่งเท่านั้นได้เห็นว่าตอนนั้น
แต่ว่าโตมากกันมาก91กับ13
โอ้พ่อมัก91กับ13
แม่น91 9131
9119 ครับผม9119 3113เนาะ
แม่น
นะคะท่านผู้ชม
อ๋อก็มีตัวเลขอยู่เท่านี้แหละครับ
อืม
เพราะว่าคุณพ่อเพิ่นก็ถือว่าฝันดีอยู่ครับฝันต่องวดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขอบคุณคุณพ่อกับแม่ทอนนะคะ
ที่ว่า
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แต่แม่เรายังพอได้ฝันเกี่ยวกับบ้านเลขที่คือเก่าครับแต่เก่ามันต้องมีบ้านเลขที่นำบ่บ้านเลขที่หม่องใดก็หม่องหนึงแม่เราฝันเกี่ยวนี่ออกอีหลี
<laughs> อืม อืม
ยังงวด ที่พ่อเที่ยงจะหายไปนั่นก็ฝันว่าบ้านเลขที่ข้างเคียงเนาะแม่เนาะ
แม่น
ที่ได้นั่งอยู่กึ่งกลางอะเนาะ
นั่งอยู่ข้างนั่นล่ะ
ก็ออกบ้านเลขที่เขาเจ้าอีหลี
นั่น นั่งอยู่ข้างนั่นล่ะ
มันออก93หึงงวดนั่นเหรอ
มัน ออกอีหยังฮะ
ออก39หรือ93
36
บ้านเลขที่เพิ่นอีหยังแม่
36มันกลับหัวกลับหาง
โอ้มันกลับหัว
บ้านเลขที่เพิ่น139
139มันออก 36
ตัวนี้ 138ของเพิ่น139
โอ้มันออกกลับหัวเนาะมันเป็น 36เนาะ
กลับหัว 36
มันออก 36 3ตัวมันออกหยัง
06836จำได้ล่ะงวดวันที่30 ธันวาคม
36 นั่นแหละ อืม
ครับจำได้
นั่นแหละงวดนั้นน่ะ
เอา กับพิจารณาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของคุณแม่ท่อนฝันเพิ่นก็มีตัวที่เพิ่นมากชื่นชอบก็คือ03กับตัวไหนก็แม่เว้าอีกแน่ครั้งหนึ่ง
มันกลับ อ่า กับ39
39กับ03แต่ว่าของคุณพ่อบุญเลือดนี่เพิ่นจะมากเป็น9119
อ่า
3113ครับจะมีเลขแค่4ชุดเอง
อ่า
ขันว่าของแม่ท่อนก็เป็น39กับ03คุณพ่อบุญเลือดก็คือ91กับ31ครับผมมีเท่านี้เนาะ
อ่า อ่า
ท่านใดชื่นชอบก็ลองมาพิจารณาเบิ่งเอาเองครับกับพอเที่ยงมาติดตามให้แล้วเนาะตามที่ FC หลายๆท่านอยากเพิ่นบอกให้พอเที่ยงมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ท่อนเพราะว่าแม่ท่อนฝันย่ำใดก็เป็นตัวเลขที่มันออกยี่ดีครับท่านผู้ชมงวดนี้ก็เลยมาติดตามให้ครับผมชอบกระจัดขัดกับเบื้องความสนุกสนานแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับพอเที่ยงกะให้แค่เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
อ่า อ่า จ้าเป็นแนวทาง <laughs>
เป็นแนวทางแต่ว่าแนวทางแม่ท่อนเราก็มีโชคมีดวงยี่ดีทุกงวดครับอีดี
อ่า
ที่งวดที่ผ่านมาขนาดสิไปเอาเลขท้ายยังไม่ได้เลขหน้าบางทีล่ะครับ
อ่า <laughs>
รุดเลขท้ายแต่ไม่ได้เลขหน้า
อ่า
3ตัว3ใบ5ใบพุ่นครับ
อืม
เนาะ เอา
อืม
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ด้า
จ้า
channel หรือว่า อันน้องเจนนี่ channel นะครับเนาะที่เข้ามาเป็นทีมงานเดียวกันครับผม
อ่า อ่า
ก็ขอขอบคุณคุณแม่ท่อน
จ้าดีค่ะ
ก็พอบุญเลือดครับผม
อืม
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเด็กๆมาฝากท่านผู้ชมแฟนช่องครับผมเนาะ
อ่า
ครับคลิปนี้พอเที่ยงจากขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่ามันอยู่สี่แยกครับเสียงดัง
รถ รถไปรถมาหลาย
ห้องแข่งกับรถจนเจ็บคอละครับผม
<laughs>
<laughs> อ้าวมันหมานกันสุดคนเด้อครับคลิปนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้ให้ถูก3ตัวตรงๆในแม่นะครับท่านผู้ชมเนาะไปละครับ
อ่า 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 เนาะ <laughs>
โอนครับ
0003
เพิ่นย้ายมาใหม่เด้อครับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้
ของ
เป็นเครื่องแต่งสวนจังซี่นะครับ
อ่า
แต่งสวนยอมอยากมีสวนยอมก็มีป้ายยินดีต้อนรับตุ๊กตาครับผมเนาะ
แต่งสวน มีโชค มีโชคมีลาภกะ
แม่นมีโชคมีลาภครับเป็นปูจังซี่ครับถ้าว่าท่านใด
เออ ปู
อยากเอาไปลงสาอยากไปทำการเซ่นไหว้กะมาหาแม่ท่อนได้อยู่แยกอิหยังก็พ่อ
อืม แยก
แยกการช่าง
แยกการช่างสี่แยกทางจะเดินทางเข้าไปกันทะลักครับผม
แยกการช่าง กันทรลักษ์ศรีเกษกรุงเทพ
เนาะ ครับเข้ามาได้ครับมาเห็นรถครับอยู่นี่นั่งเมืองเกื้องอยู่นี่ละแม่เล่าผมนะไก่ตัวใหญ่ๆนี่แม่นรถครับผมนี่ไก่ตีตัวใหญ่ๆนี่
อ่า <laughs> อืม
อยากได้มาเอาครับผมเนาะ
อืม